เมืองแสนวิเมืองแสนวีในมีเนกเจเวงเมืองไก่เจดอนลาเฉวเมืองแสนวีตั้งกวางมีหนึ่งเหงืสองปากเศ้าสี่จุดแปดปันมตนกิโลเมตรนาลินซุงเลินน้ำปางหลยสามเหงเจ็ดปากเจ็ดสิบชัดนกเวียงมีไว้สี่ปอกสามสิบสองเอืงหูนับกวนไต้อันคาดล่าไว้ห้าหมื่นหกเหงืหกปากหกสิบสอง ปอเตยสอนป้าปีน้องต่างเศร้าคืออันอยู่โฮมจอมกันเตะนำหนาคำนั้นเตนับยำศาสนาฟุตภายห้องติสับโกดขายภายออกติสับกุนหลงภายช้านติสับลาโชภายโตกติสับนำตู่กนคืออันอยู่เศร้าซ้อมกัน ใจคางแขว่าลาหูโกงกางลีซอร้อยเจอในมีสายน้ำลายลายสายลัดลงมาก,กํานั้นเตเฮ็ดกินการสนไฮนาเลียงชัดแล่เฮ็ดการก้าขาย้อเปลี่ยนเนื้อไฮนาก็เตีฝุกวันเจอพันเขาเขาห้าวเขาห้าวกางเขากางอ่อนเขาเสียงเขาสร้างหอมเขาหมูสีเขาผังฮึก เข้าหางขของเข้ากลางขของเข้าอานหวมเข้าหางปอดเข้าหางยาวงาโถลิ้นอ้อยเตียงต่ำบูเข้ากาดโซนยั้งโซนหมอกโซนหมากกูเมียวเมียวเตกับสืบก,กาขายตั้งเมืองเขเมืองมนันอองตีลี่วนเซอแอวแหล่อันกึกปืนหนึ่งวางหอคำสองกองมูถาดสามกองมูม้น xì sì năm tốt tạt hà pha giấy choang piêng oi hốt choang pha lùng choang cắn xếp non mồ hồ vén bẹt con mu cầu kè anh mi nơi tước xoàn liệt và suy na ra mai choang khấm ก้าตัวไม่กัมโก้สองตนตีหัมึงสิบจ้องฟ้าหลงมุงมึงกุนกอกสิบเอสเซอจ้องฟ้าหลงวัดเซกยวสิบสองตัางหางดีลอยใช้หมุนเจอหน เมืองแสนวีในย้อนเปลี่ยนเมืงองขุนอค้ำปานสืบป,ปันเปลี่ยนตีอันกึกปื้นในเมืองไต้แหล่ภาษาศาสนาฝ่ายฟิงเงฟิงทุงก็ลิกไล่แล่ฟิงเงไต้ก่อเปลี่ยนอันเฮืองเฮืออเสริ้งกวนกามขึ้นน้ำนำลีกินลินลีอยู่เปลี่ยนตีอันสายามวนซื้อแต้แต เมืองแซนวิเปลี่ยนเมืองอันอยู่ในวงกลางเมืองขีและเม,มืองมัน ปอลูกตั้งกดขายหมูเจนํำคำเมืองเมาส์กุนหลงโหปังเมืองเข่ลงมาในจึงเสียนตั้งตีไลลัดเข้าในเมืองแสนวีปอลูกตังเมืองมันเวียงหล่อปังอูนองเขียวสี่ปอจอกแม่ลาโจขึ้นกว่าสู้เมืองเขก็ตีเลยกว่าสายเสียนตั้งเมืองเซียนวีในแหลเมืองเซียนวีในสั่งเปลี่ยนดีอันกวนขึ้นนำแต่แต่